สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านพบกับณัฐกันรายวันนะครับวันนี้ตรงกับวันพฤหัสที่ 30 นะครับ เดือน มกรานะฮะโอ้30แล้วนะฮะผ่านมา1เดือนแล้วนะครับใครเพิ่งจำวันปีใหม่นะฮะเนี่ยผ่านมา30วันแล้วนะครับ โอเคนะฮะวันนี้มีเรื่องงามยามดีเกี่ยวกับการทำสวยทำหล่อนะครับใครที่ อยากจะตัดผมเปลี่ยนทรงผมเปลี่ยนเสื้อผ้าหน้าผมเปลี่ยนร่างกายเปลี่ยนลุคตัวเองนะครับหรืออยากจะไป ฉีดอะไรครับเกี่ยวกับร่างกายให้ดูสวยดูหล่อขึ้นแล้วแต่นะฮะบางทีมันก็ มีฤกษ์มียามมาไว้นะครับอย่างน้อยอุ่นใจ ว่าดวงมีเสน่ห์นะมันฤกษ์แห่งเสน่ห์นะทำแล้วออกมาโอเคอาจจะ คุณหมอท่านเก่งอยู่แล้วนะครับวันดีๆอากาศดีๆนะท้องฟ้าเย็นๆอารมณ์สบายใจโอ้ทำออกมาซะแบบ กลายเป็นแบบ ดาราเลยนะฮะแบบดาราเกาหลีเลยนะฮะฉะนั้นก็เนี่ยเรียกว่า มันมีความเฮงเรื่องของการใช้ในเรื่องความสวยความหล่อความงามสุขภาพร่างกายนะครับภายนอกภายในนะครับบางคนจะตั้งใจ จะลดน้ำหนักตั้งใจจะดูแลสุขภาพร่างกายเป็นพิเศษก็ได้สิฮะเพราะมันเป็นจังหวะดาวมันก็มีความพยายามเป็นพิเศษในการ ทำสิ่งที่ต้องการนะฮะมันอาจจะลดไม่ได้ก็ได้นะฮะตั้งใจลดสัก5กิโลนะครับ ปกติทำได้แค่กิโลเดียวนะฮะได้ฤกษ์ดีๆมันอาจจะได้สัก3กิโลหรือ4กิโลมันใกล้เคียงแล้วก็หมดแรงพอดีอย่างน้อยมันก็ดีขึ้นถูกไหมนี่คือเขาเรียกว่าใช้ฤกษ์งามยามดีเนาะมันก็เติมพลังใจ แล้วก็บวกกับอาจจะมีความสำเร็จในสิ่งที่ทำได้ง่ายขึ้นเบาขึ้นทางสะดวกโล่งขึ้นนะครับ แล้วก็เป็นการ อีกอย่างนะครับเรียกว่าซื้อของ มีค่า ของมีราคาก็ได้นะครับนี่เพราะว่า เมื่อวานวันอมาวสีนะครับวันที่เลี่ยงการใช้เงินก้อนนะฮะ วันนี้ดันตรงกับวันที่เหมาะกับการใช้เงินพิเศษได้นะฮะก็ดีสอดรับกันดีจะได้ วันพุธไม่ซื้อซื้อวันพฤหัสแล้วกันนะครับก็ได้นะฮะก็ใช้ จ่ายนะครับในสิ่งที่เราต้องการนะครับเป็นพิเศษแล้วจะดีนะครับจริงๆนะมันเป็นปีที่ นั่นเป็น ช่วงเวลานะครับที่เหมาะนะครับในวันนี้นะครับกับการใช้จ่ายแบบพิเศษ ซื้อของมีค่าของมีราคา หรืออาจจะคุยเจรจาเรื่องสำคัญสำคัญ เสน่ห์ที่นี้ก็อาจจะเป็นเรื่องของการใช้ในการคุยกับแฟนคุยกับลูกค้าคุยกับคู่ค้าคุยเจรจา คุยกับอีกฝั่งหนึ่งให้ เชื่อถือเราก็ได้นะครับนี่เรียกว่าเป็นเรื่องแห่งเสน่ห์นะฮะก็ใช้ให้เกิดประโยชน์ได้หลากหลายอย่างนะครับ รวมถึง เรียกว่า นัดคุณหมอนะฮะคนนัดคุณหมอทำเรื่องสำคัญสำคัญก็ใช้ในฤกษ์ในช่วงนี้ได้หรือบางคนบางท่านนะฮะอาจจะใช้เป็นวันที่เหมาะ กับการเข้าร้านเสริมสวยเข้าร้านสปานะฮะให้แบบดูดีพิเศษนะฮะช่วงนี้ อะไรอย่างเงี้ยนะก็โอเคนะครับมาต่อมาเรื่องของ เลขและสีมงคลครับมีดังนี้ฮะ เลขแรกครับที่ใช้ได้ดี เรียกว่าเป็นพิเศษเลยนะครับ คือ เลข2นะครับต่อมา เลข4นะฮะต่อมา เลข8ครับต่อมาเลข6นะฮะ2 4 8 6 2 6 4 8นะฮะ2 4 6 8เรียงกันเลย นะครับแล้วก็ เลขที่ไม่ค่อยถูกโฉลกคือเลข7นะครับ สีที่ถูกโฉลกครับสีแรกคือสีเหลืองนะครับสีต่อมาครับ คือสีฟ้านะฮะ สีต่อมาครับคือสีดำนะฮะสีสุดท้ายคือสีเขียวครับส่วนสีที่วันนี้มักไม่ค่อยใช้นะฮะคือสีม่วงนะครับ ซ้ายขวาวันนี้เลือกซ้าย แล้วก็ด้านบน ซ้ายบนนะครับ แล้วก็นี่ฮะดวง ครึ่งเดือนหลังฮะผมทำเสร็จแล้วนะครับ ก็เข้าไปดูใน playlist ได้ 1-16 นะฮะเราจะได้รู้ว่าเดือนกุมภาเนี่ย เป็นคลิปที่ครบจบในทุกเรื่องของชีวิตนะฮะ ในคลิปแต่ละคลิปเลยนะครับแต่ละ คนเกิดแต่ละปีนะฮะไอ้คนเกิดแต่ละราศีนะครับเรียกว่าใครที่ราศี เมษพฤษภไหมครับเมถุนกรกฎสิงห์กันตุลอะไรก็ว่าไปนะครับ ครบหมดเลยเงินงานความรัก สุขภาพโชคลาภนะครับเลขมงคลสีมงคลท่านอยู่ต่างประเทศสุขภาพแล้วก็เรื่องของการเรียนการสอนการสอบการแข่งขันเรื่องของการทำบุญโหเยอะจริงๆนะเรื่องการ จะเรียกว่าลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงนะฮะโอ้จริงๆนะเยอะจริงๆนะครับ คือฟังคลิปเดียวเนี่ย ได้ครบทั้งครึ่งเดือนเลยนะครับของ กุมภานะฮะเราจะได้รู้ว่า อะไรกำลังรอเราอยู่นะครับหรืออะไรกำลังจะเกิด ในช่วงจากนี้ไป ครึ่งเดือนแรกของกุมภานะครับลองเข้าไปชมได้ผมเอาไว้ใน playlist นะครับก็ไปหาใน playlist ได้นะฮะ ลงครบทั้ง12ราศีแล้วนะครับก็ใช้ให้เกิดประโยชน์เนาะ แล้วก็นะครับในช่วงนี้ ก็เรียกว่ามันเป็นช่วงที่อย่างที่บอกว่าดาวหลายดวงเขาย้ายนะฮะ แล้วพอย้ายไปย้ายมา บางที มันก็เป็นช่วงที่เราสับสนนะฮะเหมือนกับ พนักงานในที่ทำงานเรานะฮะบางคนออกยกชุดใหม่เข้ามาเดินผ่านหน้าผ่านตาผ่านหัวเราไปนะครับ เนี่ยดาวมันโยกย้ายย้ายเข้าย้ายออก ฉะนั้นเราจะรู้สึกได้ว่า ทำไมช่วงนี้มีความเปลี่ยนแปลงชีวิตบางอย่างนะครับ จะเปลี่ยนมากเปลี่ยนน้อยแต่มันมีการขยับบางอย่าง เริ่มหรือเริ่มขยับบางอย่างแล้วนะฮะเพื่อนๆสังเกตไหม บางทีชีวิตเรากำลังดำเนินไปในจุดที่กำลังถึงทางแยกที่ต้องเลือก บางทีมีคนเอาทางแยกที่ต้องเลือกมาให้เราเลือกเห็นไหมเดินไปหาเองหรือมีคนเอา พาหรือว่าผลักเราไปอยู่ในจุดที่ซ้ายหรือขวานะฮะหรือบางคนเป็นช่วงของการริเริ่มสิ่งใหม่ที่กำลังทำนะครับทำบางอย่างอยู่แล้ว แล้วก็จะให้มันเติบโตอย่างไรนะครับหรือบางคนกำลังตัดสินใจเรื่องสำคัญ จะ ยังไงต่อกับชีวิตเนาะนะครับหรือยังไงต่อกับงานดีเนาะยังไงต่อกับเงินดีนะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะฮะซึ่งดูโดยรวมแล้ว ผมก็ดูว่า เพื่อนๆก็เตรียมใจนะครับแล้วก็เตรียม สติสตังปัญญานะฮะเตรียมใจไม่ใช่ว่าจะเจอเรื่องแย่ๆนะฮะเดี๋ยวฟังดูดีไม่ฟังดูแย่ แล้วก็เป็นช่วงที่เหมาะกับหรือกำลังจะเกิดเหตุการณ์ที่ต้อง เตรียมอารมณ์ถ้าอยู่ๆมีความเปลี่ยนแปลง ซึ่งมีแนวโน้มสูงนะครับ จะมีใครมาเอาข่าวมาบอกเรา หรือเรากำลังจะรู้เรื่องอะไรบางอย่างที่เราต้องตัดสินใจ หรือบางทีเรากำลังจะ เห็นคนรอบข้างนะครับกำลังมีความเปลี่ยนแปลงนะครับ ไปในสู่สิ่งที่ดีกว่าไปในสู่สิ่งที่กำลังจะต้องตัดสินใจบางคนจะต้องลาออกจากงานอะไรเงี้ยครับโอ้โห เราสารพัดสารเพที่ต้องเจอนะครับในช่วงจากนี้ไปนะฮะก็เตรียมอารมณ์เตรียมความพร้อม เตรียมอะไรหลายๆอย่างไว้ก่อนเนาะอะไรที่พอจะหยิบจับขยับขยายทำได้ก็ทำนะครับอะไรที่ จะต้องหาข้อมูลก็รีบๆหาข้อมูลนะครับช่วงนี้เผื่อว่าเพื่อนๆกำลังเจอทางแยกทางเลือกนะครับเพื่อนๆรีบหาข้อมูลแล้วเตรียมตัดสินใจโดยไว อย่าปล่อยให้สถานการณ์มันดันผลักเราไปจนถึง จุดที่ ไม่ยอมเลือกนึกออกไหมฮะแล้วเจอทางแยกนะฮะ เหมือนกับขับรถอะพอถึงจุดหนึ่งถ้าไม่เลี้ยวซ้ายก็เข้าทางขวาไม่งั้นมันชนตรงกลางแน่ เนี่ยครับตอนนี้เดี๋ยว ไม่ตัวเราก็คนใกล้ตัวอาจจะเป็นคนในครอบครัวหรือว่า เพื่อนฝูงเรานะฮะญาติพี่น้องเรานะครับ เราจะเห็นว่าเขากำลังต้องเลือกนะ เป็นช่วงเวลาของการเลือกนะครับเนี่ยช่วงปลายเดือนต้นเดือนนี้นะครับ เดี๋ยวเราผมว่าเพื่อนๆน่าจะเจอหรือได้ข่าวคราวหรือกำลังจะเจอในช่วงต้นเดือนหน้าก็ได้นะนี่ครับเรา ดูดวงล่วงหน้าไว้ก่อนฉะนั้นเตรียมอารมณ์เตรียมความพร้อมไว้นะเผื่อในช่วง สัปดาห์2สัปดาห์จากนี้ไป ต้องตัดสินใจก็จะได้ตี ไกด์ไลน์ในใจไว้มี ข้อมูลในใจไว้นะครับมีอะไรปรึกษาหรือคนใกล้ชิดใกล้ตัวพอได้นะ หรือพอจะปรึกษาหรือคนที่ เราไว้ใจได้นะฮะเขาก็สามารถจะช่วย แนะแนวหรือให้คำปรึกษาบางอย่างได้นะครับก็เรียกว่าเป็นช่วงที่ยังพอมีกัลยาณมิตรดีๆนะครับก็โอเคนะ นี่เดี๋ยวผมจะ เดี๋ยวขออีกสักระยะหนึ่งนะเดี๋ยวช่วงปลายเดือนมีดาวเรียงตัวกันนะครับยาวปืดเลยนะฮะ มันมีอะไรให้ที่น่าสนใจนะฮะวันที่18 กุมภาพันธ์นะครับดาวจะเรียงตัวกันยาวปืดเลยนะ ในบนท้องฟ้านะฮะแต่ว่ามันมีความสัมพันธ์เหมือนกันนะในดวงชะตาเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่า ปลายกุมภา เกิดเหตุการณ์ใหญ่ๆเรื่องอะไรบ้างนะครับ โอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับก็ขอบคุณนะครับ เพื่อนๆ ที่เข้ามารับชมนะฮะขอบคุณ Super Thanks ทุกๆวันนะครับขอบคุณเพื่อนที่ เข้ามาเป็น member นะฮะขอบคุณมากที่ support ช่องเราขอบคุณเพื่อนที่เข้ามาทั้งคอมเมนต์นะฮะหรือรับฟังนะครับโอเคครับโชคดี ก็ดูดวง12ราศีครับ ราศีตุลครับราศีพิจิกแล้วก็ราศีธนูฮะเริ่มที่ตุลเหมือนเดิมนะครับ วันนี้นะฮะเพื่อนๆมันมีดวงเกี่ยวกับการได้ทำงานหรือสิ่งที่คุ้นเคยและทำผลงานได้ดี วันนี้ดาวการงานของเราคือดาวพระจันทร์นะฮะและดาวพระจันทร์โคจร เด่นเด่นนะฮะเด่นคือไม่ใช่แบบเสียหายแล้วก็ไม่ได้แบบดีเลิศขนาดนั้นแต่ว่ามันมีกิจกรรมอะไรที่เกี่ยวข้องกับบ้านครอบครัวกิจกรรมอะไรที่ต้องเคลียร์ต้องแก้และผลงานดีคือ ทำได้จบสวยทุกเรื่องนะครับวันนี้เคลียร์เรื่องต่างๆนานาจบสวยนะครับ แถมนะฮะดาวพระจันทร์คืองานโคจรประ อยู่คู่กับทั้งดาวอาทิตย์ดาวพุธอาจจะต้อง ไปแก้ปัญหานะฮะ ช่วงนี้ต้องแก้ปัญหาให้ใครหรือแก้ปัญหาส่วนตัวเป็นพิเศษนะฮะแล้วก็มีกิจกรรมเกี่ยวข้องกับบ้านและครอบครัว ค่าใช้จ่ายข้องกับบ้านครอบครัวมีดวงกิจกรรมทำอะไรเกี่ยวข้องกับบ้านและคนในครอบครัวนะครับก็ถือว่าน่าพอใจวันนี้ภาพรวมถือว่าโอเคนะ สิ่งต้องระวังอย่างคือระวังคน ที่รู้จักหรือผู้ใหญ่ป่วยให้ไม่สบายนะฮะ หรือว่าจะเป็นผู้ใหญ่ที่ทำงานหรือผู้ใหญ่ที่บ้านกันนะครับจะต้องดูแลสักนิดนึงนะครับ ต่อมาเรื่องของเงินทองนะฮะช่วงนี้ค่าใช้จ่ายต่างๆมีค่าใช้จ่ายฉับพลัน ค่าใช้จ่ายที่คาดไม่ถึงค่าใช้จ่ายที่มองไม่เห็นค่าใช้จ่ายที่อยู่ๆก็โผล่เข้ามาฉะนั้น ระวังเรื่องค่าใช้จ่ายนิดนึงนะฮะบางทีอะไรก็ไม่รู้ แต่ก็ต้องควักต้องจ่ายต้องสแกนต้องโอนอะไรก็ว่าไปนะฮะ ช่วงนี้จะเจออารมณ์แบบนี้นะฮะ แต่มันก็หมุนได้แหละนะครับจึงแต่ให้รู้ว่า ช่วงนี้แล้วก็มีรีเลย์เรื่องของรายรับ ใครแบบตั้งใจจะเอาอะไรให้หรือว่านัดหมาย เรื่องของเงินทองอะไรเงี้ยก็อาจจะมีการเลื่อนอะไรบางอย่างนะฮะหรือมีเงื่อนไขหรือได้ตังค์ไม่ครบอะไรเงี้ยนะไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ได้สุดท้ายก็ได้ครบแหละ เรื่องของความรักนะฮะคนที่โสดวันนี้ ถือว่าเป็นวันที่ดีนะฮะถือว่าถ้าเราโสด แล้วเราคุยกับใครนะฮะเขาจะสนิทกับเรามากกว่าเดิมเยอะเลยเพราะฉะนั้นชอบก็จีบเลย ส่วนคนที่มีคู่แฟนดาวความรักช่วงนี้เด่น พึ่งพาอาศัยช่วยเหลือเกื้อกูลแก้ปัญหาให้แก่กันและกันได้ ช่วงดาวเจรจาดีแปลว่าพูดคุยแล้วคนเชื่อฟังนะฉะนั้นช่วงนี้พอจะ แก้ปัญหาด้วยตัวเองหรือถ้ามีเรื่องปัญหาเรื่องเงินก็เคลียร์ได้และมีการได้ซื้อของถูกใจนะครับความรักคนที่โสดวันนี้วันดี โสดคุยนะครับจีบเลยครับ มีโอกาสจีบติดหรือว่ามีโอกาสได้เจอ เรียกว่าคนรู้จักเก่าๆคนที่เคยมาจีบเดิมๆอะไรเงี้ยฮะคือถ้าคุยไปคุยมาเดี๋ยวจะเจอการเกี่ยวเนื่องของ ความรัก เราคนใหม่ๆกับคนที่รู้จักอะไรเงี้ยฮะคือมันจะเป็นแบบนั้นหรือคนที่รู้จักมาจีบก็ว่าไปนะครับ ต่อมาเรื่องของคนที่มีคู่แฟนดาวความรักช่วงนี้เด่นนะฮะ คือช่วยเหลือเกื้อกูลแก้ปัญหาแก่กันและกันได้ พอพึ่งพาอาศัยได้ว่างั้นนะครับโอเคนะ สุขภาพร่างกายครับปวดหัว ร้อนในไมเกรนท่านนี้วัยสวครับปวดหลังคอบ่าไหล่ท่านนี้มีลูกหลานสัตว์เลี้ยงวันนี้ระวังเขาป่วยกันไม่สบายนะครับหรือมีเรื่องอารมณ์เสียนะฮะ ต่อมาราศีพิจิกครับภารกิจต่างๆวันนี้วันเด่น เคลียร์แก้จัดการเรื่องสำคัญสำคัญคืบหน้า เจรจาติดต่อต่อรองเรื่องสำคัญสำคัญสำเร็จ จังหวะดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องของการแก้ปัญหาเรื่องยากๆอันนี้มันเด่นนะครับ คือดาวการงานโคจรอีกอย่างคือโคจรอยู่ในตำแหน่งแห่งความเร่งรีบอาจจะมีเรื่องร้อนๆเรื่องต้องรีบเร่งหรือเรื่องที่ต้องจัดการนะฮะอยู่ช่วงนี้เป็นพิเศษ นั้นดูโดยรวมนะฮะช่วงนี้ดวงเกี่ยวข้องกับเรื่องของการงานดี ภารกิจสำคัญมีความคืบหน้า การเจรจาติดต่อต่อรองถือว่ามีความเรียบร้อยนะครับถือว่าโดยรวมผลงานนั้นน่าพอใจ แต่มันจะมีเรื่องยุ่งๆหลายเรื่องพร้อมๆกันนะครับในช่วงวันนี้หรือช่วงสัปดาห์นี้ ซึ่งผมดูมันก็ค่อยๆเคลียร์ค่อยๆจัดการ ปัญหาต่างๆได้ด้วยดีทุกเรื่องนะครับให้สบายใจได้ แล้วก็ดาวเกี่ยวกับเรื่องของ ความรักนะฮะอื่นนี่น่าสนใจใครที่แบบโสดอยู่นะครับความรักช่วยได้ดีนะคือถ้าเรา คุยกับใครเขารู้สึกดีก็มีโอกาสที่จะคุยต่อยอดยาวๆได้เลยนะครับความรักถือน่าพอใจส่วนคนที่ มีคู่แฟนแล้วนะฮะดาวความรักช่วงนี้ก็เด่น มีอะไรพึ่งพาอาศัยช่วยเหลือเกื้อกูลแก้ปัญหา เจรจาสำเร็จมีเรื่องยากๆจะคุยกันง่าย มีอะไรที่เราอยากทำทำได้ทำนะครับหรือจะไปไหนทำอะไรกิจกรรมอะไรด้วยกันกับแฟนก็ถือว่าน่าพอใจนะครับ วกมาดูเรื่องเงินทองนิดนึงนะฮะ คนที่โสดนะฮะวันนี้วันดีครับโสดมีอะไรก็ คุยช่วยเหลือดูแลแก้ปัญหา นะครับก็โอเค ส่วนคนที่มีคู่แฟนแล้วดาวความรักนะครับในเรื่องของ คู่แฟนช่วงนี้ดาวความรักมันเกี่ยวพันกับเงินแปลว่าจะมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องของเงินทองเป็นพิเศษนะฮะอันนี้ผมเตือนนิดนึงว่าค่าใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับบ้านครอบครัวความรักเงินทอง ต่างๆมันจะมัวพัวพันกันมารุมมาตุ้มเต็มหมดนะครับ พาแฟนไปเที่ยวยกตัวอย่างซื้อของให้แฟนนะฮะแต่แฟนก็ใช้งานเรื่องงานได้นึกออกไหมฮะมันมีความสัมพันธ์อีลุงตุงนางกันหน่อยหรือขอคำปรึกษาเรื่อง งานเรื่องอะไรก็ตามเกี่ยวกับเรื่องอะไรก็ตามนะเกี่ยวกับให้กับแฟนเราได้นะครับก็ดวงก็โอเค จังหวะดาวเกี่ยวข้องนะฮะกับเรื่องของคนช่วงนี้จะมีเรื่องคนนะครับ มาขอให้เราช่วยนะครับก็เตือนนิดนึงว่าอาจจะมีเหตุปัจจัยนะถ้าต้องช่วยเหลือใครก็สามารถช่วยเหลือได้นะครับ ต่อมาเรื่องของสุขภาพร่างกายครับอันนี้เตือนอย่างนะครับอันนี้เตือนเรื่องเป็นหวัดเป็นไข้ติดเชื้อง่ายนะครับท่านนี้ในวัยสวระวังติดเชื้อง่ายนะครับเป็นใครแบบป่วยไม่สบายแล้วก็มาติดเราเนี่ยต้องระวังนะครับแล้วก็โรคประจำตัวนะครับ โรคประจำตัวบางทีน่ากลัวเหมือนกันนะ มันประทุขึ้นมาได้นะฮะฉะนั้นระวังเรื่องของความเครียดแฝงนอนหลับไม่พอ ต่อมาครับเรื่องของดาว เกี่ยวกับการงานวกไม่นิดนึงนะฮะลืมบอกมันดวงดุดหลงลืมนะฮะฉะนั้นระวังเรื่องหลุดหลงลืมเป็นพิเศษนะวันนี้มันแปลกๆอาจจะทำอะไรหลายๆอย่าง ลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงโอเคอันนี้ดี ทำให้เราสบายใจปลื้มใจสุขใจนะครับโอเคฮะ ต่อมาชาวราศีธนูครับเรื่องของกิจกรรมต่างๆวันนี้วันเด่น เคลียร์แก้จัดการเรื่องต่างๆนานาได้ทำเรื่องสำคัญสำคัญสำเร็จ ดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเจรจาการพูดคุยมีโอกาสได้เงินพิเศษหรือมีโอกาสได้รายรับที่คาดไม่ถึงเข้ามา มีโอกาสได้เรื่องของรายรับไม่คาดไม่ถึงไม่พอครับบางครั้งอาจจะมีปัจจัยนะครับในเรื่องของเงินพิเศษเข้ามาด้วยนะครับ มีดวงเกี่ยวกับเรื่องของการค้าขายใครค้าขายขายดีมีกำไรพิเศษหรือมีโอกาสได้ซื้อของถูกใจนะฮะแปลว่าช่วงนี้มันจะมีทั้งข่าวดีนะฮะทั้งรับ แล้วก็ใช้นะฮะคุ้มค่าต่อเงินที่เราได้มานะครับ การงานระยะนี้สำคัญคือ มีดาว ผลงานดี มีดาวการแก้ปัญหาต่างๆนานาสำเร็จ มีดาวเกี่ยวกับการทำงานเชิงรุกหรือว่าปัญหาอุปสรรคต่างๆก็ ถือว่าเป็นไปได้ด้วยดีนะผมมองว่า ช่วงนี้ระยะนี้ ทำกิจกรรมอะไรก็ตามเกี่ยวข้องกับเรื่องของ ดาวการเงินนะและการงานมันสัมพันธ์กันแปลว่าถ้าค้าขายขายดี จะคุยเรื่องของเงินทองต่างๆ ในเรื่องของลูกค้าเจรจาเรื่องเงินทองผลประโยชน์สำเร็จ เพราะฉะนั้นเรื่องงานที่สัมพันธ์กับเงินนะครับถือว่าเรา มีข่าวดีทั้งสองเรื่องนะครับเพราะฉะนั้นลุยเต็มที่เรื่องงาน หรือถ้าจะหาเงินรีบหา จะทวงหนี้สินจะผัดผ่อนผันหนี้สิน จะซื้อของที่อยากได้ จะเจรจาผลประโยชน์ จัดไปนะฮะดาวเรื่องเงินกับงาน มันคืบหน้าดีนะครับโอเคต่อมาเรื่องความรักนะฮะ คนโสดช่วงนี้ก็ อาจจะเงียบๆหน่อยนะฮะ หรือว่าเจอมันก็ยังตอบไม่ติด เรื่องของความรักคนที่มีคู่นะฮะช่วงนี้ก็ยังแฮปปี้รักกันดีนะฮะ มีกิจกรรมทำอะไรด้วยกันนะฮะมีเรื่องยุ่งๆที่ต้องเคลียร์ต้องแก้หรือมีโอกาสที่จะ เรียกว่าทำอะไรที่ ต้องตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญด้วยกันเราความรักถือว่าน่าพอใจนะครับไม่มีอะไรน่ากังวลมันเป็นเรื่องเดิมๆนะครับ ต่อมาเรื่องสุขภาพร่างกายฮะอันนี้ต้องระวังปวดหัวความดันไมเกรนนะครับ กรดไหลย้อนให้ในไวโซครับกรดไหลย้อนกันนะครับกรดไหลย้อนน่ากลัวนะเพื่อนๆลองไปหาข้อมูลเรื่องกรดไหลย้อนดูครับ อาการเป็นไงบ้างฉะนั้น ต้องอะไรควรเลี่ยงอะไรที่ไม่ควรเลี่ยงนะฮะอะไรเงี้ยคือต้องดูร่างกายแล้วนะครับ ต่อมาเรื่องของลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยง ผมเตือนนิดนึงครับช่วงนี้ ดวงมีข่าวดีเขาอาจจะช่วยเหลือทำให้เรามีความสุข หรือบางทีเขาอาจจะมีเรื่องอะไรที่เราต้องให้เราช่วยแก้ช่วยเคลียร์หรือให้คำปรึกษา แสดงว่าช่วงนี้ดวงเสริมกันและกันนะฮะเรากับลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยง แล้วก็ระยะนี้ดาวการงานผมเตือนนิดนึงว่า ช่วงนี้ พอจะคาดหวังเรื่องงานได้เจรจาเด่นฉะนั้นลุยเต็มที่ในผลงานที่เราทำนะครับมีดวงสำเร็จ ต่อมาครับบทสรุป ราศีตุลครับเสน่ห์ตุลเสื้อผ้าช่วงนี้เน้นสีสดใสใบหน้าสดใสร่างกายกลิ่นหอมกิจกรรมภารกิจมี ความคืบหน้าหรือภารกิจเกี่ยวข้องกับงานเกี่ยวข้องกับเรื่องของครอบครัวเป็นพิเศษฮะช่วงนี้เราใช้เวลาหรืออาจจะใช้ตังค์นะฮะไปกับเรื่องของ คนในครอบครัวแล้วก็เรื่องงานเป็นพิเศษนะครับไม่มีอะไรที่น่ากังวลเพียงแต่ว่ามีตังค์ให้ใช้หน่อยแล้วก็ช่วงนี้มีไอเดียอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นนะฮะระวังเรื่องคนพูดไม่เข้าหูทำให้เราอารมณ์เสียนะ ต่อมาคนราศีพิจิกครับเสน่ห์พิจิกเสื้อผ้าครับช่วงนี้เน้นสีมงคลนะครับบนนี้ใบหน้าแต่งหน้าสว่างสะอาดใบหน้าให้ดูผ่องๆ กิจกรรมภารกิจช่วงนี้มีการเดินทางระยะสั้นคุยเจรจาสำเร็จมีข่าวดีเรื่องเงินทองค่าใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับการเดินทางและบ้านรถมี สูงกว่าปกติ คนช่วยเหลือยังมีไอเดียใหม่ๆเกิดขึ้น มีความหลงไหลในสิ่งที่เป็นงานอดิเรกหรือสิ่งที่เราทำเป็นพิเศษ ในอะไรที่ไม่ใช่เรื่องงานนะครับเป็นเรื่องอื่นๆ ที่เราพยายามสนใจอยู่ก็มีเกณฑ์สำเร็จนะครับในสิ่งที่เรามุ่งหวังและตั้งใจ ช่วงนี้อาจจะอยู่ไม่ค่อยติดที่อยู่ไม่ค่อยติดบ้านนะฮะเรื่องงานอาจจะมีแวะไปนู่นไปนี่นะครับแปลว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ยุ่งๆหน่อยนะครับ ต่อมาคนราศีธนูครับของเสน่ห์ฮะเสื้อผ้าก็เน้นสีมงคลเหมือนกันนะครับ ร่างกายกลิ่นหอมเปิดหน้าผากนะครับใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสแต่งหน้าแนวสดใสกิจกรรมภารกิจวันนี้ งานคืบหน้า ดาวเจรจาต่อรองสำเร็จ มีอะไรใหม่ๆให้ทำมีโอกาสได้เงินฟุกๆหรือว่ามีอะไรพิเศษเกิดขึ้นกว่าปกติครับในช่วงนี้นะแล้วก็มีดวงเกี่ยวกับเรื่องครอบครัว ช่วงนี้ต้องตัดสินใจเรื่องสำคัญเกี่ยวกับครอบครัวช่วงนี้มีโอกาสครอบครัวช่วยเหลือดูแลแก้ปัญหาช่วงนี้มีโอกาสที่จะ วานให้ใครในครอบครัวช่วยบางเรื่องนะฮะก็ถือว่าประสบผลสำเร็จไปอย่างดี จังหวะดาวมันเด่นเรื่องเงินทองนะครับมีดาว3ดวงอยู่โคจรอยู่ตำแหน่งเงินทอง แล้วว่ายังไงมันต้องมีคำว่าได้ ยังไงมีโอกาสที่จะได้ซื้อของที่ถูกใจกันนะครับแต่โดยรวมก็ถือว่าจังหวะดาวมันเด่นในกิจกรรมที่ทำจะประสบผลสำเร็จไปอย่างดีครับ โอเคครับจบครับขอบคุณที่ตามนะครับท่านที่ฟังกลางคืนก็นอนหลับมีความสุขทุกท่านนะท่านที่ฟังวันรุ่งขึ้นให้คิดอ่านสิ่งใดก็ให้ สำเร็จนะครับลุล่วงได้ด้วยดีทุกเรื่องครับเป็นกำลังใจนะครับสวัสดีครับ